สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Mixi Review Toy นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่อง MCP เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ไปรษณีย์ส่งมาให้สดๆร้อนๆเลย ของแวนการ์ดนะครับ เป็นซองสุ่มเป็น ซอง collector pack แบบ เป็นของอนิภาค The Movie นะครับ โอเค เรามาเปิดกันเลยโอเค วันนี้เรา มีคุณบิ๊กมาช่วยนะครับ ก็จะสะดวกในการเปิดนิดหน่อย ขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ยกลัวมันโดน แป๊บ โอเค ครับ ทั้งกล่องนี่นะครับจะมี ซูมโฟกัสแป๊บนะครับ รอยัลพาลาดิน โกพาลาดิน คาเงโร่และลิงโจ๊กเกอร์นะครับ จะมี แป๊บหนึ่ง LR อยู่ 8 แบบนะครับ แล้วก็ SP Special แบบ 6 แบบ Triple R 6 แบบ RR 8 แบบ แล้วก็ R 10 แบบนะครับ ก็ Legend Rare จะเป็น Legend Rare ของ clan แต่ละ clan จำไม่ได้นะว่ามี clan อะไรนะครับ โอเค โฟกัสคืน ตอนนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ในการถ่ายทำจริงๆนะครับนอกสถานที่หมายถึงนอกออกทางข้างบ้านผมนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจะให้คุณบิ๊กเปิดนะครับ เดี๋ยว ต้อง
แล้ว
โอเค กล่องนี้ไว้ก่อน เอากล่องนี้ก่อนครับ การ์ด promo นะครับจะเป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ขอไม่อ่านเอฟเฟกต์นะครับ โอเค
มา
มา
แบ่งกันเปิด
เปิดกันเลย ครับ แบ่งกันเปิด โอ้มันแกะยากมากเพิ่งครั้งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นการเปิด ซองสุ่มการ์ดสุ่มครั้งแรก ในชีวิตของผมเลยนะ จริงๆ
มา
ครับคุณบิ๊กเชิญแกะครับให้คุณทำงี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไร
ต่อยการ์ดให้ลง
ครับ ให้มันลงก่อน ไม่งั้นดึงออกเดี๋ยวมันจะขาดได้ คุณบิ๊กเปิด
สองแรก
ซองแรกนะครับ แล้วก็เอามาให้ผม มา ซองแรกเปิด โอเคซองแรกเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ คางเงโร่นะครับ ลิงโจ๊กเกอร์ โอ้ โอ้ triple R ของ โกพาลาดินนะครับฟอย ฟอยใช้ได้ โอ้โห โอเค
นี่อีกใบนะครับ
อีกแบบอันนี้รอยัลนี่ลิงแล้วก็คางเงโร่แล้วก็ โก พูดผิด นิดหน่อยเบอร์ช่วงนี้ โอเค โอเคลิงอีกแล้ว คางเง แล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์ แล้วก็รอยัลนะครับคือครั้งนี้ผมกะจะมาเปิดแบบเปิดหา LR นะครับการ์ด LR ก็คือ Legion Rare นะครับซึ่ง rare มาก เขาบอกว่างั้นนะผมอยากเปิดหามากโอเค อะไร รอยัล คางเงโร่ลิงโจ๊กเกอร์ โอ SP นะครับ SP ใบแรก รอยัลโอเค มา ลิงโจ๊กเกอร์ ลิงโจ๊กเกอร์ ลิงโจ๊กเกอร์คางเง โกพาลาดินอุ้ย แล้วก็
เปิดยังรวดเร็ว
อีกซองหนึ่ง ลิงโจ๊กเกอร์โกพาลาดินคางเงโร่ ลิงโจ๊กเกอร์ นะครับ ดีมาก คางเงโร่ ลิงโจ๊กเกอร์คางเงโร่โอ้โหลิงโจ๊กเกอร์มาแล้วลิงโจ๊กเกอร์ สายติดดิลิเตอร์เพิ่งเห็นโอ้โหคู่ Legion ของมัน ไม่ใช่คู่ Legion ดิเขาบอกว่าตัว Legion โอเค ลิงโจ๊กเกอร์ ลิงโจ๊กเกอร์ รอยัลคางเงโร่ นะครับโอเค อีกซองหนึ่งก็โก ลิงลิงแล้วก็ลิงโอ้โห
เปิดสองใบ
โอ้โหอย่างเยอะนะครับ โอ้ตัวเริ่มโกมาแล้วโก ลิงลิงลิง ลิงจริงๆเปิดมาเท่าไหร่นะครับโอ้โหผ่านไป10ซองแล้วผ่านไปครึ่งทางแล้วยังไม่ เจอ เขาเรียกว่ายังไม่เจอ บัสเตอร์โจ๊กเกอร์เลย อ้าวลืมพูดอ้าวลืมบอก clan ขอโทษนะครับเมื่อกี้เบอร์นี่หน่อยอ้าวรอยัล โกโอ้โหมาแล้ว
อะไร
รอยัลโกของผมคู่ Legion ของผมคู่ Legion กับเพอร์มิเนนต์แกนแล้วก็คางเยโร่นะครับ แล้วก็อีกซองหนึ่ง คางเยโร่ แล้วก็โก ลิงลิง
เหมือนลิงก์จะได้เยอะ
ครับลิงก์เยอะมากลิงก์เยอะมากจริงๆนะลิงก์แล้วก็คางีรอยัลลิงก์ดูครับดูลิงก์ดูลิงก์อย่างเยอะเลย
กับไฮเออร์ ใบครับกี่ใบ
โอ้โหโคตรเยอะไม่นับครับตอนนี้ยังตีนี้ยังจะไม่นับนะครับเพราะต้องเปิดก่อน
เกือบ
เดี๋ยวค่อยมาทำ rate ทีหลัง แล้วก็อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาสเตอร์โจ๊กเกอร์
อะไร
ครับ
มาแล้ว
เขาบอกว่าดีมากนะครับแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมเล่นโกแล้วก็
มันมาแล้ว
โก คาเงคาเงแล้วก็
ลิงก์ของผม
ลิง นะครับคนที่เขาเล่นลิงนะรอยัลคาเงลิงรอยัล โอเค ลิง
แม่งเท่
ลิง คาเงลิง นะครับ
เฮ้ยมาอีกตัว
จะหมดแล้วครับเกือบจะหมดหนึ่งกล่องแล้ว คาเง
เหลืออีก3 ซอง
ลิง ลิงลิง ไม่เจอเลย
ลิงก์มาแรงครับ
ลิงมาแรงใช่ลิงคาเงรอยัลรอยัล โถ จะหมดหนึ่งกล่องแล้ว แล้วก็ลิงคาเงรอยัล OSP Go โอเคเลย แล้วก็ซองสุดท้ายหมดแล้วบทมอกนี้แล้วโก ลิง โกลิง
ลิงก์3ใบครับ
<laughs> โอเคนะครับเรามาจัด rate รวมๆกันดีกว่า
Master Joker
ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ ข้างบนคือ4ข้างบนนั่นก็คือ SP หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Triple R Triple R หมดเลย นะครับหน้าก็คือ นี่ก็คือ rate ของบล็อกนี้นะครับที่ผมเปิดได้นะครับส่วนของคนอื่นจะเปิดยังไงนั้นก็ไม่รู้นะครับก็ว่าแต่ผม rate ของผมบล็อกออกประมาณนี้ครับ โอเค เสียดายนะครับบล็อกนี้ไม่ได้ LR มาเริ่มกันบล็อกต่อไปคลิปต่อไปนะครับ